โอ้โหดีจังว่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาหมอนนวดสิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริงเหรอ เอาเอา เอาเงียบเงียบ พักเลย กูไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะตัวมันเบา เอาเอาเอา เอาโอ้ จะเป็นหมอนวดดิ โอ้เดี๋ยวจะเอาตังค์เนี่ยฮะโอ้โห เอ๊ะ
อะ
สงสัยจะเสียตังค์แล้วว่ะ
เอาใจไงเอาใจ
โอ้โหโอ้โห ดีจังว่ะ
โอ้โหเฮ้ยเขาตั้งใจเนี่ยเขาทำแบบ
อลีขอตังค์ร้อยอลีมึงดู
ไล่
อืมนี่ทวดไปซื้อกาแฟมาเนี่ย
โอ้ย ดีจังว่ะ
โอ้ย ตดดีแท้เว้ย
โอ้ยดีแท้เว้ยเอาเดี๋ยวตังค์ให้เดี๋ยวตังค์ให้เดี๋ยวตังค์ให้ตังค์เข้าดีเบอร์ไปโอ้โหโอ้โห เอา เอา
กินข้าวเที่ยงเลยนะ นอนกูคอยนอนเสร็จแล้ว
โอ้ยหมอนวดหมอนวดแขนหัก
เป็นไงบ้างเนี่ย
ไหนแค่นี้